สวัสดีค่ะ ช่องเจ็ดสีบวงสรวงละครสี่เรื่อง เริ่มที่ค่ายพอดีคำเตรียมสองเรื่องสองสไตล์ เพื่อนแพงและยอดมนุษย์ดาบเทวดา นักแสดงมากันแบบครบเครื่องเลยค่ะ
เวียร์ ศุกลวัฒน์มาในมาดไอหล่อควงยุ้ยเจรนันท์และปุ๊กลุกฝนทิพย์บวงสรวงละครเรื่องใหม่เพื่อนแพง จากบทประพันธ์ของยาขอบค่ะ ความรักเข้มข้นของสองพี่น้องกับหนึ่งชายคนซื่อ วันนี้เหล่านักแสดงแต่งตัวจัดเต็มมาในชุดย้อนยุคมาลานำไทยเลยค่ะ
ก็เป็นรักสามเศร้าเป็นความรักของพี่น้องแย่งผู้ชายซึ่งหล่อมากคนเดียว
แม่เพื่อนอะถูกปลูกฝังมาว่าน้องจะแบบอิจฉาเราแล้วก็แบบทำให้แม่ต้องตายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเอ่อมีอะไรขัดแย้งกัน
หนึ่งใจเราก็อยากให้พี่สองคนมีความสุขอีกใจหนึ่งเราก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันมาสามคนเราจะถูกทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มความเข้มข้นด้วยนักแสดงมากฝีมือคับคั่งอาทิบิ๊กกฤษดา หมูภูสนะ ไอซ์อธิชนันและอีกมากมาย พร้อมเดินหน้าถ่ายทำเพื่อแฟนละครช่องเจ็ดแล้วค่ะ มาที่ละครอีกเรื่องยอดมนุษย์ดาบเทวดา ฮีโร่คนใหม่จินจินนะ จัดเต็มในชุดฮีโร่พร้อมอาวุธดาบปราบเหล่ามารร้าย ประกบคู่ครั้งแรกกับพลอยรันดภาค่ะ
จะอยู่ในค่ายมวยครับ แล้วก็จะมีพลังอยู่ตรงแขนขวาครับ แล้วพอเจอพวกมารหรือว่าสู้ไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างนี้จะแปลงร่างออกมาโดยมีดาบเป็นเอกลักษณ์ครับ
ค่ะก็เป็นนักข่าวค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนหัวใจโลกาก็คือเป็นคนพิทักษ์หัวใจโลกาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหล่ามารร้ายจัดเต็มมาเลยดูก็รู้ว่าฮีโร่เหนื่อยแน่นอนค่ะ